หนึ่ง การปิดหน่วยงานรัฐบาลกลางสหรัฐ การปิดหน่วยงานรัฐบาลกลางสิ้นสุดลงจนถึงวันที่ สามสิบ สงครามกาซา ความขัดแย้งกลับมาอีกครั้ง โดยอิสราเอลโจมตีทำให้มีผู้เสียชีวิต เก้า ราย สาม. มาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย สหรัฐและยุโรปประกาศมาตรการคว่ำบาตรใหม่ต่อรัสเซีย สี่. สถานการณ์ในซูดานกำลังติดอาวุธถอนตัวจากเอลฟาเชอร์ ห้า. ความขัดแย้งเลบานอน อิสราเอล การโจมตีทางอากาศฆ่าชีวิตฮิสบอลลาห์ หก. ความคืบหน้าธนาคารกลางสหรัฐ ทรัมป์วิจารณ์พาวเวลว่าไร้ความสามารถ เจ็ด. เทคโนโลยีควอนตัมจีน คลาวด์คอมพิวเตอร์ควอนตัมเพิ่มความเร็วการคัดกรองยา แปด. ความผันผวนตลาดหุ้นสหรัฐ หุ้นเทคโนโลยีประสบผลกระทบจากนโยบาย เก้า. กลยุทธ์ของเทสลา เอ ไอ ทำให้การขยายฝูงรถยนต์ไร้คนขับสำคัญยิ่ง การเตรียมงาน China International Import Expo หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ประเทศยืนยันเข้าร่วม